สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้มีประสบการณ์สยองขวัญมาเล่ากันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อเหตุเกิดขึ้นภายใน เอ่อคืนเฝ้าศพนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณเจมส์ยังเป็นนักศึกษาอยู่ และมหาวิทยาลัยปิดเทอม จึงนั่งรถไฟกลับบ้านที่กรุงเทพ และจะต้องนอนค้างในรถไฟหนึ่งคืน รถไฟมาถึงที่หัวลำโพงประมาณ สิบเอ็ด โมง คุณเจมส์จึงลงจากรถไฟแล้วเดินเข้าซอยบ้านปกติแล้วที่บ้านจะเปิดร้านขายของชำ แต่พอคุณเจมส์ไปถึงในร้านไม่มีของขายเลยมีโต๊ะจัดเรียงอยู่หน้าร้านและมีคนอยู่เยอะพอสมควร คุณเจมส์จึงเดินขึ้นบ้านไปเจอคุณแม่นั่งร้องไห้ จึงนั่งคุยกันปรากฏว่าคุณยายได้เสียชีวิตแล้วเพราะความดัน หลังจากที่จัดการเรื่องงานเสร็จแล้วคุณเจมส์จึงได้ถามขึ้นว่า เอ่อ วันก่อนที่คุณเจมส์จะกลับบ้าน คุณเจมส์ยังคุยกับคุณยายอยู่เลย คุณยายก็ดีใจที่คุณเจมส์จะกลับบ้านคุณแม่เล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆคุณยายก็บ่นว่าปวดหัว แม่ของคุณเจมส์ก็จะพาไปหาหมอ แต่คุณยายบอกว่าเดี๋ยวนอนพักก็หาย หลังจากนั้นสักพักคุณยายก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิตเลย วันต่อมาต้องเอาศพของคุณยายไปตั้งไว้ที่วัด และต้องมีคนเฝ้าศพตลอดทั้งคืน เพราะต้องคอยจุดเทียนไม่ให้ดับ เพราะเป็นเรื่องที่ถือกันว่าถ้าเกิดไฟเทียนดับคนตายจะไม่มีแสงส่องหนทาง เพราะคนตายจะเดินไปรอบๆตามทางของคนตาย พอตกลงกันเสร็จสรุปก็คือคุณเจมเป็นคนเฝ้า คุณเจมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร แต่ใจก็นึกกลัวขึ้นมาหน่อย เพราะที่นี่คงไม่ได้มีแค่วิญญาณของคุณยายแน่นอน คุณเจมมองดูตามกำแพงวัดและกำแพงศาลา ก็เจอแต่กระดูกและรูปขาวดำฝังอยู่ทั่วกำแพงทำให้นึกกังวลใจถึงตอนที่ต้องนั่งเอ่อเฝ้าอยู่ทั้งคืน คุณเจมส์เลยขอให้ใครก็ได้อยู่เป็นเพื่อนสักคน เอ่อ ญาติผู้ใหญ่มาอยู่ด้วย พอตอนกลางคืนผู้ใหญ่ท่านนั้นก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวจะช่วยต่อเทียนไขให้ และแถวๆด้านหน้าของศาลาก็จะมีวงไอโลอยู่วงหนึ่ง คุณเจมส์เลยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย เลยนอนเล่นไปมา แล้วก็เผลอหลับ จนเวลาประมาณตีสอง คุณเจมส์ก็รู้สึกตัว แต่ยังไม่ได้ลืมตา คุณเจมส์ไม่ได้ยินเสียงใครเลย ก็คิดในใจว่าทำไมเลิกเล่นกันเร็ว แล้วก็คิดว่านอนอยู่บนศาลาแค่คนเดียว คุณเจมส์จึงไม่กล้าลืมตาเพราะกลัวว่าจะเจออะไรเข้าจนนอนหลับตาอยู่แบบนั้นเสียงลมพัดต้นไม้ ครูดกับหลังคาดังเกร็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 งคุณเจมส์จินตนาการไปถึงใครสักคนนั่งเอาใบไม้ครูดเล่นอยู่บนหลังคาเสียงหมาเห่าหอนอยู่ที่หน้าวัดทั้งๆที่ก่อนนอนพวกมันก็ยังอยู่ที่โต๊ะตีนบันไดศาลาหรือพวกมันจะกลัวอะไรบางอย่างแถวๆนี้เลยหนีไปกันที่อื่นกันหมด สักพักคุณเจมส์ก็รู้สึกเหมือนมีใครเอามือมาลูบที่หน้าคุณเจมส์รู้สึกชาไปทั้งตัวใจเต้นแรงเหมือนกับมันจะทะลุออกมานอกอกคิดในใจว่าให้ตายยังไงก็จะไม่ลืมตาเด็ดขาดกลิ่นสาบของอะไรบางอย่างลอยมาเตะเข้าที่จมูกหรือว่าอะไรบางอย่างที่อยู่บนหลังคาเขาจะเบื่อเล่นคนเดียวเลยลุกมาเล่นกับคุณเจมส์แทนคุณเจมส์นอนให้เขาลูบใบหน้าเล่นอยู่แบบนั้นเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวจนบางครั้งเหมือนจะลืมหายใจเป็นช่วงๆด้วยซ้ำจนไม่แน่ใจว่าตนเองเผลอหลับไปหรือสลบ ตื่นมาอีกทีประมาณตีห้าวงไฮโลที่กำลังนั่งเล่นกันอยู่เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังนั่งเล่นกันอยู่ที่เดิมคุณเจมส์งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็นึกในใจว่ายังดีที่ตื่นมาเจอคนดีกว่าตื่นมาแล้วเจออะไรบางอย่างที่มานั่งลูบหน้าเมื่อคืนเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณสิบปีคุณพ่อของคุณเจมส์ก็เสียและก็เอาศพไปวางไว้ที่ศาลาเดิมอีก แล้วคนที่จะต้องนอนเฝ้าศพก็ไม่พ้นคุณเจมส์อีกแล้วก็ตามเดิมคุณเจมส์ขอเพื่อนมานอนเฝ้าด้วยหนึ่งคนแล้วก็ได้น้องชายมานอนเป็นเพื่อนจนเวลาประมาณเที่ยงคืนในศาลาวัดเหลือแต่คุณเจมส์และน้องชายสองคนและอีกสามสี่ชีวิตที่นอนอยู่ตรงตีนบันไดคุณเจมส์กำลังเคลิ้มเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงแก๊ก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 ลักษณะคล้าย เสียงฟันกระทบกันจึงลุกขึ้นมาน้องชายก็ลุกตามขึ้นมาด้วยจึงได้เดินไปดูรอบๆโลงศพแต่ก็ไม่พบอะไรบังเอิญคุณเจมส์เหลือบไปมองเห็นฟันปลอมวางอยู่ที่โต๊ะหน้าศพเป็นฟันปลอมของคุณพ่อที่ท่านจะใช้เป็นประจำจึงนึกในใจว่าหรือจะเป็นฟันปลอมที่มันกระทบกันคุณเจมส์คิดได้แบบนั้นก็รู้สึกขนลุกและเดินกลับไปหาน้องคุณเจมส์รู้สึกกลัวจนไม่กล้าหลับจึงชวนน้องเล่นไฟ เล่นไพ่กันสองคนจนถึงเวลาตีห้าคุณเจมส์และน้องชายก็หลับไปตื่นอีกทีตอนประมาณสิบเอ็ดโมงคุณเจมส์ก็ถามน้องชายว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม น้องชายก็ตอบว่าได้ยินเหมือนกันเสียงเหมือนกับฟันปลอมมันกระทบกันหลังจากวันนั้นคุณเจมส์และน้องชายก็ไม่กล้านอนเฝ้าอีกแล้วให้ญาติคนอื่นเฝ้าแทนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะในคืนวันเฝ้าศพของคุณเจมส์นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวนั้นก็คือเหตุเกิดในโรงหนัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงหนังที่กรุงเทพเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณบีได้ไปดูหนังกับเพื่อนๆสองคนใน ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แต่คุณบีเป็นคนชอบลุกบ่อย จึงได้ไปนั่งแถวปลายๆที่มันลุกง่ายๆ และเลือกแถวที่เจ็ด ที่นั่งตรงกลางโรงหนังจะไม่มีคนนั่งเลย ส่วนมากจะไปนั่งอยู่ตรงทางเดินด้านข้างกับด้านบนๆกันหมด คุณบีและเพื่อนนั่งดูหนังไปจนประมาณกลางเรื่อง คุณบีก็รู้สึกง่วงนอน จึงเผลองีบไปแป๊บหนึ่ง สักพักก็ลืมตาขึ้นมา คุณบีเห็นที่นั่งถัดจากคุณบีไปประมาณสี่ที่นั่ง มีหัวคนโผล่ออกมาจากซอกเก้าอี้เป็นผู้ชาย อายุน่าจะประมาณไม่เกินสี่สิบ คุณบีก็นึกในใจว่าใครมาเล่นพิเรนมุดมาจากเก้าอี้ด้านหลัง แล้วโผล่หัวออกมา คุณบีมองได้สักพักก็สงสัยว่าตัวของผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหน จึงได้ชะโงกหน้าออกไปดูตรงแถวหลังเก้าอี้ แต่ก็ไม่พบอะไร ที่นั่งแถวหลังไม่มีใครเลย หัวของผู้ชายคนนั้นก็หายไปด้วย คุณบีรีบกลับมานั่งตัวตรง รู้สึกใจวิววิวและเย็นที่สันหลังวาบ เพื่อนก็หันมาถามว่าเป็นอะไร คุณบีพยายามตั้งสติแล้วหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เจออะไร จึงหันให้ เอ่อ จึงหันไปบอกเพื่อนว่าเจอล่ะ เพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วดูหนังต่อก่อน คุณบีจึงนั่งดูหนังต่อ ในใจก็พยายามคิดว่าเป็นคนหรืออะไรกันแน่ ถ้าเป็นคนและตัวเขาไปอยู่ที่ไหน แล้วเขาหายไปได้ยังไง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ในสำหรับเรื่องเหตุเกิดในโรงหนัง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ